มาคนลาบกันเลยพี่น้อง ไปเอามาได้มาคนใส่กระทะคือเก่า ใส่หม้อรองไว้ แต่ว่ามาถือเจ้าของดังทีเลยจ้ะ หม้อก็บ่ทันมา ใส่อันนี้ลงไป ได้หลายอีหลี เอาลืมข้าว ลืมข้าวพี่น้อง ที่ละผู้เฒ่าหลงๆ ลืมข่าว ตะหลิว มาคน ที่เก่าเวลาเดิม ใส่พริกป่นเข้าไป 2 ช้อน บ่เต็มปานใดดอก คนให้พริกเข้ากันก่อน คนให้พริกเข้าเนื้อกัน ใส่มะนาวลงไป สูตรของยายเองเด้อจ้า <laughs> บ่ได้เลียนแบบไผ เคยเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ เอาส่ำนี้ก่อน เอาน้ำปลาใส่เล็กน้อย เพราะว่าหมักเนื้อ ส่ำนี้ก่อน ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าจ้า มันก็ลงหลายแท้ บ่ได้เอาช้อนตวงไว้ ผงปรุงรสเข้าไป ใส่หลายแซ่บหลาย ข้าวคั่วเข้าไป ข้าวคั่วปั้นเอา คน คนเล่ คนเล่ ยายเป็นแห้งขี้ไส้มันบังเนาะ พี่น้องเนาะ ขี้ไส้ขี้ขั่ว ขี้ขั่วตัว ข้างขั่ว ซิม เปียงสุดท้ายเข้าไปเลย เผลอๆ ใส่อีกจักเปียง แต่ก็ส้มหลายก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง ยายว่า ตามนิสัยของยายว่า ส้มเกินไปก็บ่แซ่บ รสชาติของลาบของข่านี่ต้องให้กลมกล่อม ยายยังว่าจางน้ำปลานิดนึง ถ้ากินข้าว กินกับข้าวมันสิ พอดี นี่เครื่องปรุงยายลงไปเลยจ้า นี่คือผักค่ะ ยายโจม สวนเกษตรน้อยๆ ทำเกษตรมั่ง ทำอยู่ทำกินมั่งพี่น้องเอ๋ย นี่ เรียบร้อย บังอีกต่างหาก นี่ แซ่บแล้วพี่น้องจ๋า ซิมอีกครั้ง ซิม สุดยอด สุดยอด พอดีเทิงกลมกล่อม แล้วแล้วพี่น้อง พร้อมกินเลยจ้า เผ็ดกำลังพอเหมาะ เปรี้ยวก็บ่เปรี้ยวหลาย พอเหมาะ พอควรกับข้าว โอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง เฮ็ดให้ยายหิวข้าวแล้วบัดนี้ เรียบร้อย ออกจากหม้อเพิ่น หาผ้าดำๆ มาห่อ ตองไปใส่เบิดวะ หาขึ้น เคยห่อหม้อ เรียบร้อย ยายก็สิเอาฝามาปิดไว้ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ตำซ้ายตำขวาอยู่ยายก็ได้ ฮ้อนหลาย เรียบร้อย เรียบร้อย กินข้าวด้วยกันเลยจ้า พี่น้องจ้า